สวัสดีครับ เช้าวันศุกร์ที่ 8 กรกฎาคม 2559 นะครับ เช้านี้ก็อยาก จะมารีวิวหนังสือพิมพ์นะฮะหนังสือพิมพ์ ที่บ้านรับนะครับ ก็จะมีไทยรัฐนะครับ มี อะไรกันมวยสยามนี่ผมอ่านอยู่ทุกวันเลย นะครับมวยสยาม มีมติชนครับมีมติชนนะครับ มติชนแล้วก็มี วันศุกร์นะฮะก็จะมีมติชนสุดสัปดาห์ครับ ซึ่งคุณพ่อก็จะ อ่านด้วยนะครับ ก็อยากจะเริ่มจากไทยรัฐก่อนแล้วกันนะครับ เรื่องเล่าเช้านี้ เรื่องเล่าจากที่บ้านแล้วกันฮะกินกาแฟก่อนนิดนึง ไทยรัฐนะครับ ส่งฟ้องมาตรา 112 หญิงไก่วืดประกันนอนคุกเนี่ยหน้าตาหญิงไก่ที่ว่าไป แจ้งความจับลูกจ้างนะฮะ แฉบัญญินป้อนข้าวมีลูก3 เดือน DNA ยันลูกสาวป้อนข้าววัย3 เดือนเป็นลูกของบัญญิน หลังกองปราบ เข้าตรวจค้นบล็อกเกอร์สาว ย่านพระราม 9พบเด็กใช้เครื่องแรกเกิด จากภาพนี้ บรรเลงถวายนักร้องเพลงประสานเสียง World Milan Missionary ร่วม200 ชีวิต ขับร้องเพลงถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวใกล้ท่าศิริราชนะฮะ โดท็อปฟอร์มคริสติโน โรนัลโดนักเตะซูเปอร์สตาร์ทีมชาติโปรตุเกสลอยตัว โขกบอลเต็มศีรษะ นำออกทีมชาติเวลส์ 1-0 ปรากฏว่า รู้สึกฝรั่งเศสจะเข้าไปชิงกับโปรตุเกสนะฮะในรอบชิงชนะเลิศ จับแล้วนะครับเนี่ย โจรข่มขืน สน.บางนาคุมตัวนายเอกพลแซ่เตียวอายุ31 ปีชาวบุรีรัมย์ไปทำแผนข่มขืนชิงทรัพย์ นักศึกษาในห้องน้ำแบบหยอดเหรียญที่บางนาด้านบางนานะครับ รับก่อเหตุเข้าห้องน้ำพร้อมเหยื่อเกิดอารมณ์ข่มขืนชิงทรัพย์ อันนี้ก็ไทยรัฐนะครับ มาที่มวยสยามเลยวันนี้ศึกใหญ่เลยครับมวยสยาม ทิมนับชาติเพชรชาติชายถอนแค้นวิทยาเล็กต้อนขาดเมื่อคืนดู จาก Facebook Live ของคุณกัวคุณทรนะปรากฏว่าเพชรชาติชายชาวไร่อ้อยครับก็ได้นับ8ต่อย สุยันเล็กอบต.กัมพีอันนี้ซ้อมที่ค่าย PK สัญชัยมวยไทยนะฮะ ชนะไปถอนแค้นสำเร็จครับ แล้วก็วันนี้ศึกใหญ่เลยนะครับวัดพันพยัคฆ์รับตังเสือคิมศอกเด็ดต่อสปรินเตอร์ นี่ฮะวันนี้เลยนะฮะ วันนี้นี่ฮะคู่เอกพันพยัคฆ์ฉลาม สี่มนุษย์ราฟฟี่ ชนะมารยอดศิลาเสือคิมลูกนิมิตอันนี้แก้มือนะฮะสปรินเตอร์เพชร ฟ้าใหม่กุมารดอยเก่งกาจสถานฟ้านี่ครับ นี่ แล้วก็นี่มติชนสุดสัปดาห์ครับเรียบร้อยนะฮะเนี่ยรัฐธรรมนูญฉบับมีชัยนะครับ นะ แล้วก็ มาดู หนังสือพิมพ์มติชนวันนี้ครับ พาดหัวเหมือนไทยรัฐเลย เจ๊ไก่วืดประกันผิด112นอนคุก นี่ฮะ ครบ67ปีสุเทพเทือกสุบรรณ นายสุเทพเทือกสุบรรณประธานมูลนิธิกบปส.ทำบุญครบรอบวันเกิด โดยมีอดีตนายกอภิสิทธิ์นะฮะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ร่วมอวยพรนะครับ มีหญิงไก่เขาก็ทำสกู๊ปไว้เลยนะครับ การยึดวัดเสือ931ไร่นะครับสปก.ประเดิม นี่ยึดคืนพื้นที่ช่วงนี้ซื้อที่ระวังหน่อยนะครับช่วงนี้ ตรวจสอบเอกสารให้ดี Single Gateway ครับจี้ชะลอกฎหมายเครือข่ายพลเมือง พร้อมตัวแทนยื่น40,000รายชื่อรณรงค์ Change.org หยุด Single Gateway หยุดกฎหมายลงข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ นี่ฮะนี่เป็นหน้าหนึ่งของ มติชนวันนี้ครับ ที่รีวิวให้ดูก็ขอบคุณมากนะครับ แล้วก็ไปหาอ่านกันต่อครับผมขอบคุณครับ